สวัสดีครับ ผม
ครับ
เด่นเอเวอเรสต์สาขาร่องกวางนะครับ วันนี้ผมเข้ามาดูสวนของพ่ออย่างครับ ลุง
มานะรัตนเสถียรครับ
อืม
อ๋อ
พอละบ้าน
เป็น อยู่บ้านอยู่ครับ ลุงบ้าน
ชัว
บ้านแม่ยางร่อง
ไม่ยังร้องครับ
บ้านแม่ยางร่องหมู่ห้าแม่ยางร่องตำบล
ครับใช้เป็นปีแรกเนาะลุงเนาะเป็นปีแรกครับโอทูนะครับเนาะเป็นยังไงบ้างครับลุง
ใส่เป็นปีแรกเลยฮะ ครับ โอ้ ได้ผลดีมากเลย น่าจะใช้มาตั้งนานแล้ว
<laughs> น้ำยางครับน้ำยางออกดีเนาะ
ครับ ออกดี
อ๋อจากเมื่อก่อนที่ไม่เคยใช้เนาะ
ไม่เคยใช้ออกทีเก็บทีได้แค่สองร้อยกว่าโล
เป็น โอ้ขึ้นมาตอนนี้
เป็น
ห้า
วันนี้
ห้าร้อยกว่าโล
ห้าร้อยเมื่อกี้ช่างได้ห้าร้อยกว่าโลนะครับ
เออ
ก็ถือว่าดีดีขึ้นเยอะ
ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีอ่ะ ดีมากๆเลย ต่อไปก็จะใช้ไปเรื่อยๆครับ
<laughs> ครับโอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันหลังเนาะวันนี้ไม่ได้กรีดมาเก็บเก็บขี้ยางนะครับ วันนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ผมจะมาติดตามแกเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
ร้านผมอยู่อยู่ที่สี่แยกร่องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ถ้ายังไงผมบอกเบอร์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ หก หก เจ็ด สี่ ครับ เด่นเอเวอเรสต์ครับเหมียวเอเวอเรสต์ครับขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับครับ
ครับ สวัสดีครับ